นี่สุดยอด อ๋อ โอ้โหนี่แม่สีเนี่ยตอนนี้ความดันขึ้นร้อยแปดสิบแล้วนะเนี่ย โอ้โหเอาปรบมือนะกับสีเหลืองนะครับลงสนามนะครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โหชุดชุดสวยมากนะครับ โอ้โหนี่ขนาดแค่ชุดนี้ก็ได้เต็มละนะครับได้คะแนนเต็มละ คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่นะครับอืม คนที่สี่สวยสุด โอ้โห สีเหลืองนะครับให้กำลังใจสีตัวเองเลยนะครับจะตบมือตอนไหนนะครับเราไม่ว่านะครับไม่มีไม่ผิดกติกา นะครับ สดใสนะครับสีเหลืองนี่ชุดสดใสมาก โอ้โหเสียงตบมือไม่ขาดระยะเลยนะครับเอาหน้าม้าดีน่าดูนะหน้าม้าใช้ได้ มาเสียคะแนนกองนี่ละมั้งสีเหลืองเนี่ย โอ้โหออกมาอย่างกับ อะไรนะโชว์ทิฟฟานี่เลยนะ
เชฟ
ปะ
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ
โอ้ยปะไม่ปะเราก็ดูเอาแล้วกันนะน้อง
เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกโนน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ เชฟ น่ารักไหมพี่ เชฟสแลนเดอร์นะเออเซ็กซี่น่าสูงน่าสีน่าสูงน่าดีที่สอง
ปะไม่จ้าพี่จ๋า
เชฟ
ปะไม่จ้าพี่จ๋า
มาคลอมาคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
คุณตุ้ยเวลาสอนเด็กเนี่ยทำให้เด็กดูป่ะ ทำไมเด็กทำเก่งอ่ะ
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกโนน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะ น่ารักไหมพี่ เชฟสแลนเดอร์นะเออเซ็กซี่น่าสูงน่าสีน่าสูงน่าดีที่ต่อ เชฟ ไม่ละไม่ละมาเคลานะคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
โอ้โหใครผ่านไปผ่านมานะเกาะรั้วดูกันเต็มเลยนะโอ้โห
เชฟ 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 เชฟ
โอ้โห สงสัยจะเหลือเพลงใช่ไหมเนี่ย อ่ายังไม่จบ จบยังคะเอาจบแล้วนะครับฝากปรบมือดังๆให้กับสีเหลืองนะครับทุนสีสุดท้ายนะครับปิดการแสดง นะครับโอ้โห